ครั้งนี้วันนี้เป็นทีมงานใหญ่นะครับเป็นคณะกรรมการกกต.นะครับของเลือกตั้งของ
ลงนะ คุณครูช่วยจัดด้วยนะคะ
ไม้ให้กับท่านดรต่อครับขอบคุณครับ
ครับ เราขึ้นภาพนะครับ การประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งของท่านกกต.จังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนักศึกษาก็ไปเรียนรู้อ่านศึกษาหรือระหว่างเดินแล้วก็ดูในโบชัวแนะนำตามโบชัวของทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษากศน.เรามีความเป็นกลางในการเลือกตั้งนะครับ ไปชี้แจงนะครับเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอเต็มที่เลยนะครับคะแนน เก็บแล้วอ้าวชูป้ายทุกคนนะครับแน่เท่เลย ครับ ก็ถือว่า นักศึกษากศน.
เดี๋ยวเรา พอ ออกไป
เดินเผอิญไม่ได้ไปเลือกตั้งอดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้เป็นตำแหน่งเสร็จปุ๊บอยากจะเอาพวกเราไปไม่ไปใช้สิทธิ์เสียอะไรเดี๋ยวคุณครูบอกจะกระจายภาพชาร์จแบตเตอรี่อัพภาพให้เรียบร้อยนะครับ
ลงนะ คุณครูช่วยจัดด้วยนะคะข้างหลังใส่เสื้อสสปชตนะคะ
นาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่พบเห็นเหตุทุจริตแจ้งสายด่วนกกต. 1444 หรือแอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือสำนักงานกกต.จังหวัดพิจิตร 056 615 662 เลือกตั้งอบจ.พิจิตรร่วมกันใช้สิทธิ์อย่าง 4หรือแอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือสำนักงาน
นี่จะไปเลือกตั้งไหมครับคุณป้าไปเนาะไปทุกครั้งไหม และครั้งนี้นะเนาะอย่าลืมไปนะครับตัวแทนท้องถิ่นเราเนี่ยถือว่ามีความสำคัญเนาะก็คือเขาจะมาดูแลทุกสุขของเราได้เพราะเขาอยู่
สมัครและระหว่างการกระทำผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมาย
ทราบแล้วนะวันที่เท่าไหร่ นี่
โดยหรือปรับ 20,000 ถึง 17 นาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
โอเคเลย ตามสบายเลยนะ
พบเห็นเหตุทุจริต
นี้ก็มีการเดินรณรงค์และเคาะประตูบ้านนะครับสู่พี่น้องประชาชนให้ไปเลือกตั้ง ท้องถิ่นนะครับโดยให้ไปเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.และก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นักศึกษาของเราก็ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการเลือกตั้งจากหน่วยกกต.นะครับกกต.จังหวัดนะครับที่จะดำเนินการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ให้เป็นบริสุทธิ์เที่ยงธรรมนะครับ โดยนักศึกษากศน.และคุณครูทุกท่าน ขอบคุณครับ